ก็ สวัสดีครับก็ตอนนี้เราจะเทของปลอมกันนะครับ
โอ้โห
ออกเป็นสีชมพูแดงๆเป็นเกล็ดๆนะครับ
ทำซองปลอมเหมือนแล้วนะฮะ
ทำซองปลอมเหมือนเลยนะครับ
แต่ว่าข้างในนี้ไม่ใช่เลยครับ
ครับผม สีแตกต่างกันชัดเจนนะครับของแท้กับของปลอมนะครับ
นี่กินแล้วไม่รู้จะเป็นอะไรหรือเปล่านะครับ
ของแท้จะเป็นลักษณะที่ละเอียดนะครับสีขาวล้วนนะครับพอลงน้ำก็จะเป็นสีชมพูนะครับผม
ถ้าใครเจอนะฮะไม่ว่าจะเป็นคนขายหรือผู้บริโภคนะครับตอนนี้ถ้า ฉีกออกมาแล้วเจอแบบนี้นะฮะส่งข้อมูลมาให้บริษัทวันนี้มีรางวัลนำจับนะครับ
นะครับ
นะฮะแตกต่างกันชัดเจนนะครับตอนนี้
โอเคนะครับ สีของซองก็จะแตกต่างกันนิดนึงนะครับนี่จะเข้มกว่านะครับแล้วก็นี่ก็จะอ่อนกว่านิดนึง สีของผงจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับ ชัดเจนนะครับ สนับสนุนโดย Colly Collagen